กินดีใช้ดีแล้วบอกต่อค่ะสบู่อุ้มรักนะคะปักหมุดอยู่ที่ตะกร้าที่หนึ่ง หนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทได้สองก้อนนะคะฟ้าย้ายเจ้าพ่อไปนอนนะใครนอนน้อยตีสี่จังได้นอนนะ ตีห้าหกโมงเจ็ดโมงเท่าไหร่นอนสองชั่วโมงเอง เออ ยูมิ ยูมิก็เดินทางนั่นลูก
เขาไปนอนในกล่องเธอเดี๋ยวนี้บ่ได้นอนติ
ไปนอนอยู่เฝ้าฝ่าเอาลูกให้มันขึ้น ขอเบิ่ง
อยากกินนมเจ็บนมที่ไหน
เมื่อคืนพ่อตุ้มร้องเพลงเผลอหลับ กาแฟน่าจะได้รับวันนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไปสั่งซื้อมิกโตน มาใส่นี่นะ
ใช่
ไล่สด จะมาไล่สด
ก็ได้
แต่ละ
เออ
ต่อไปเขาก็เสียงแบบ เขาเจ้าไล่ละ
ข่อยคือบ่ต้องได้สร้างอย่างข่อยคือใครขาย
ไล่ขายของเนาะข่อยไล่ร้องเพลงเนาะ ข่อยช่องข่อยต้อง
ได้รับสบู่แล้วเมื่อวานขอบคุณค่ะเมื่อคืนฟังพ่อตุ้มร้องเพลงเพราะเพราะอะไรถึงร้องเหรอคะ
มันมีหลายคำถาม คำถามของเจ้าว่าเพราะอะไรถึงร้องอ่ะ
อืม
เหงาอยู่คนเดียว
อืม
เมียก็หนีจาก
เป็นหยัง ลูกอยู่แต่ลูกก็ไปหามัน
บ่ ได้ยินเสียงน้ำ
เมื่อวานแม่อุ้มสวยมากแต่ตื่นเช้ามาไม่เป็นอย่างนี้เป็นปะ ไม่ใจเลย เออก็ไม่ได้นอนมา อืมเต็มที่มากแต่งตัวดิ ไปไหวปะเนาะวันนี้เนาะแต่ว่ามีนัดเรานัดเรามันเสียครับบอก กำลังจัดส่งกุนเชียงเจ้าสร้างกุนเชียงเออสิจัดส่งกุนเชียงนะ
อืม
นั่นบ่
งาน เมื่อนี้ก็สิขายอีก
ขอบคุณนะคะเจ้าคือป่าป่าเส้นขึ้น
แล้วมันยังไง
ตะการ กี่วันถึงเขาอยู่สกลนครน่าจะสองวันก็ถึงแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ จิ้มมาได้เลยค่ะ สบู่อุ้มรักนะคะสบู่น้ำผึ้งล้างหน้าใสสะอาดสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะจางลงนะคะแล้วก็อาบได้ทั้งตัวด้วยได้ทั้งตัวทั้งหน้าทั้งตัวนะคะแก้แพ้ด้วยนะคะสบู่น้ำผึ้ง แล้วก็มาร์คทองคำนะคะใครอยากหน้าขาวใสจุดฝ้ากระจุดด่างดำคือริ้วรอยเหี่ยวย่นรูขุมขนนะคะกระชับเต่งตึงต้องมาร์คทองคำอุ้มรักนะคะแล้วก็ตะกร้าที่สาม กาแฟใครอยากจ่อยอยากผิวดีนะจ่อยลงสุขภาพดีด้วยผิวดีด้วยนะคะต้อง อุ้มรักคาปูชิโน่นะคะสามกระสอบอยู่ที่สามสามหนึ่งนะคะพาราของน้องจิ้มได้เลยกดกดได้เลยค่ะตะกร้ามีสามแค่ตะกร้าแค่นั้นเอง ขอจอเข้าใจมากประสังกันนะยังบอกกันมากมีธุระธุรังอะไร เมื่อคืนเอฟทุกตัวบ่แม่นสี่พันผุนตีหักคักแท้ขอบคุณนะคะขอบคุณแทนเด็กๆด้วย สนุกไหมตั้งแต่ไปบ้านคุณเจนนี่แล้ว สนุกนะมีเพลงมีอย่างแบบ อ๋อเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะสัญญาพรีเซนเตอร์มาก่อน สนุกมาก นี่แหละ เจ้าก็เป็นเรื่อยๆมาบูดเอเนจีด้วยเถอะมาเร็ว กินกาแฟแต่ผิวดีขึ้นค่ะออกแดดกระจ่างใสเลยไม่อุ่มจริง มีคอลลาเจนด้วยค่ะต้านอนุมูลอิสระ ขับถ่ายดีก็เท่ากับว่าลุ่มขนเปิดผิวดีผิวพรรณ ขาวเนียนกระจ่างใสลุ่มขาวขึ้นเดียวรู้สึกว่าตัวเองผิวเนียนขึ้นขาวขึ้น ขอบคุณค่ะ สะดุด ชวนน้ำคุณน้ำหวานชมแม่ดีจังชมแม่นี่หรือว่าชมเด็ก พี่ยูขายเก่งเขาขายของเก่งหน่อยสองคนน่ะ แบรนด์อุ้มรักสิได้ผมดูไลฟ์เมื่อคืนสนุกเหมือนดูหนังไทยตอนใกล้จะจบ หมายถึง
เมียนางเอกตาย
เลี้ยงน้องได้ดีมากนะ แบบพระเอกไปง้อนางเอกสวรรค์เบี้ยงอะไรวะหนังเรื่องเนี่ยคือสวรรค์เบี้ยงน่ะ คุกเข่าอยู่หน้าบ้านคุกเข่าอยู่หน้าบ้านเก้าเดือนจนเมียออกลูก แต่อันนี้บ่เบี้ยงด่วนปานนั้นคอยเบิ่งอาการอยู่นี่ จะสิมือใดซะนะ อื่นจนจบเลยเขาก็ทำงานด้วยกันเขาก็น่ารักโอ้ยคนมันสิบ่ขึ้นกันน่ะแต่ว่าต้องไปห่วงดอก ให้งานร่วมกันไม่ได้ดอกเขาก็มีอย่างที่จะดัดเส้นกันแน่อย่างแน่ธรรมดาเขาจะอย่าไปคิดน้ำเขา เพื่อคนผิดก็ต้องยอมรับไปแล้วก็ปรับปรุงแล้วก็ เขาก็จะคือเฮานี่ล่ะแฟนเฮา เฮาเครียดหลายๆครั้งหลายๆเทื่อแล้วเฮาก็มีการดัดเส้นกันแน่เข้าใจปะ ต้องดัดเส้นกันบ้างอะไรเงี้ย บางทีเราคนเป็นแม่หรือคนเป็นแม่อีกฝั่งนึงก็ทำใจไม่ได้ว่าอย่าดัดเส้นลูกกูโดนไรสูงสินะ บางทีคนเป็นแฟน มันก็มีแน่ ต้องให้ยากขึ้นบางทีมันง่ายเกินอะไรเงี้ย ง่ายแล้วเขาก็คิดว่าง่ายง่ายเออเดี๋ยวทำไปแล้วก็แบบง่ายๆหรอกอะไรเงี้ย งอง่ายๆอะไรเงี้ย สบู่แม่ไม่ได้คนบอกว่าขาวขอบคุณค่ะพี่เบน จริงมันต้องมีการดัดเส้นบ้างพ่อตุ้มเฮ็ดมึงดูหน่อยลองวักแม่อุ้มอยู่นะคันบ่ดัดเส้นรถ บ่ได้ขึ้นหาข่อยบ่
โอ้พ่อก็บ่เฮ็ดโอ้พ่อบ่เฮ็ดแนวแนวแนว
พี่มันหอบช่อเอาไว้ช่อโตไปง้อ
แนวใด
ก็
แนวใดแม่
เป็นตะงอได้แน่บ่งอได้แน่ แต่ว่าพ่อใหญ่ตุ้มเนี่ย บ่มีฮอดซอดอกไม้จะเอาซอยังไม่งอกเลย
ห่วยเก็บดอกพุดอยู่ละนี่ล่ะเนาะดอกเข็มมันน่ะเนาะ อันใดที่เป็นสวนสาธารณะเอาก็ไปไปเอา ขี่รถไปเก็บ
สิบสี่ค่ะสิบสี่มื้ออื่น
ฟ้าจะออกบ้านซุมื้อเลยตัวนี้แหม
ของไอ้นั่น ของอ่า แจ่มใส
เจ้าออกบ้านซุมื้อเลยน่ะ โอ้บ่ใช่แล้วบ่ใช่แล้วแบบนี้บ่ใช่แล้ว
บ่ไป
บ่ใช่แล้ว
แม่ทำสครับมาขายด้วยโอ้โหมันจะ ขอบคุณค่ะ ถ้าเป็นพ่อตุ้มต้องดอกมะลิเวลาง้อโอ้
ก็สิว่าข้อยได้เมียเฒ่าปานแม่พุ่นหวาพี่น้อง
ดอกอัน ดอกอีหยังก็ง้อได้ยากคันผู้หญิงเขาใจแป้ว
แม่นบ่
มันต้องพิสูจน์ด้วยความจริงใจแล้วก็ทำจริงพูดจริงทำจริง ไม่ใช่พูดแล้วก็ทำไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็จะยาก พูดต้องทำให้ได้ พูดแล้วกูต้องทำให้ได้ยังทำให้เห็น มันถึงจะได้เขาก็ต้องใช้เวลาพิสูจน์ไม่ใช่ว่าจะใจง่ายแบบให้เขาพิสูจน์ได้วันเดียวอะไรเงี้ย เนาะ แต่ว่าเข้าใจง่ายว่างอขามขึ้นว่ะ
บ่ ใจง่ายเลย
ถ้าเห็นง้อได้ก็แสดงว่าง่าย อะถ้าเห็นง้อกันได้แสดงว่าง่ายไม่ได้ยากอย่างที่พูด ไปซ้อมอีหยังเขาซ้อมแดนแลนไปหยังน้ำเขา หัวหน้าเบิ่งอยู่ไสก็ได้ดอกเว้ย
บ่จำเป็นดอกเราก็เบิ่งบ่ออกคือกัน
อืม ใช่จ้า ให้ตื่นให้ได้ก่อนเถอะจังค่อยว่า มันต้องใช้เวลา แต่ว่าก็ไม่รู้แหละเขาไม่รู้สถานการณ์ตอนนี้ ให้เขาตื่นก่อนเขาจะรู้
เอาล่ะจบเงียบ
แต่ค่อยอ่ะมาง้อแป๊บเดียวของ
เฮ้ยเรื่องนี้คือสวดจะเดี๋ยวนี้
ของตาย
คือสวดบ่เดี๋ยวนี้
นี่ของตาย
สวดแล้วนี่
ข่อยมาง้อแป๊บเดียวข่อยรู้ว่านั่งรอ
ข่อยมีข่อยมีวิธีง้อกันของข่อยนะ เครียดมากเลยจับทางเอาทางเอาเนาะ
โอ้ยไม่ได้ปิว ข่อยไม่ได้เครียดมาเจ้าเครียดให้ข่อยมาขึ้น
ข่อยก็แทงเอาแทงเอาคือเก่า
โอ้ย ฮ่าฮ่าพวกนะ โอ้ยนั่น ซุมนี่ก็เลยหัวเห็นดีเห็นงามกับเรา จะไปหาเห็นดีเห็นงามกัน เขาสิเอาไปเลียนแบบไปง้อผัวง้อเมียเขาได้ซุ่มเนี่ยซุ่มอยู่ในไหล
เขาเฮ็ดก่อนเจ้าอีก
เจ๊เอ้ามาสั่นเจ๊
ซุมรุ่นน้อยนี่เว้ย
เที่ยงเขาติพ่อ
รุ่นน้อยยังเป็นตาย้านครับ
ทางเอาทางเอาอาหารนั้นพี่เตี่ยมเคยเห็นด้วยน่ะคือหัวพี่เตี่ยม
พูดเลย
พี่เตี่ยม
เนี่ยจำ
เคยเห็นด้วย
เราทำทางมัน
งอนพี่พงษ์บ่อยๆสั่งแล้วกาแฟกินดีมากขอบคุณค่ะ <laughs> ทุกคนหัวนี่มันเคยทำหมดนะเนี่ย เคยนะนี่ งอนกันมาเนี่ย
อย่าไปงอนเด้อบ่เคยเฮ็ดอ่ะ
ด้านกับว่าเปิดเขาที่เขาแนวใดพอเนี่ย ด้านกับว่าเปิดเขาที่เขาแนวใดพอผู้ใดว่าว่าเปิดพอยายตุ่มแล้วไงก็อย่างนี้แล้วแต่มีความสามารถกันแล้ว
จะซ่อมบี้ลูกพี่ก็ขาเขาโอ้
โอ้ย
ลูกพี่ก็จัดการมาแล้ว
พูดเรื่องอะไรหนูไม่เข้าใจหนู innocent ไอ้นกมันมา
ว้า
เขาไม่เข้าใจมันไม่เคย
หนูเปิดดูใน เว็บไซต์ก็ได้ลูก
ระวังแม่สอกทางขึ้นเด้อ หนูไม่เข้าใจใช่ไหมหนูต้องไปถามพี่แต้มนะไปถามเจ๊แต้มตาลเพราะเรามีประสบการณ์สูง เราจะรู้ดีว่าเฮ็ดจังไหนเวลางอกัน งัดทางงัดโอ้ยบอกเป็นตาย่านมันไม่ได้ขนาดนั้นว่าเป็นตางัดทางงัดประดัน พอได้พอได้งัดทางงัดจิ้มกาแฟมาจิ้มสบู่มาจิ้มมากมา
ลูกพี่ ลูกพี่จิ
เราสิบอกสุฟังว่าอีหยังเกิดขึ้นเมื่อขึ้น
ของของของลูกพี่จิจิจิ วันงัดทั้งงัด จิจิจิ
คือจังแมงค่ำเสียงแมงค่ำมันสู้กันน่ะ แทงเอียนก็ได้โอ
โอ้้ย
ยบ่หอดเอียนบ่หอดเอียนบ่หอดเอียนมันบ่หอดเอียน
เว้าไปดู
มันบ่ทอเอียน
เว้าไปทั่ว
สภาพ คือแม่เสียงเคลื่อนแมงค่ำสู่กันมา เคยเห็นแมงค่ำปะ
โอ้แต่ แต่เจ้าโหยหวนคือหมูตายนะ
โอ้ย <laughs> สาวเอาด้วย สูมันเข่าลึกไปเลยเนี่ย
อิหยัง
มันลึกมากเลยนะเนี่ย มา จิ้มมาค่ะสบู่ อุ้มรัก หน้าใส หน้า แต่ว่า ผัวแบบอ่อนซอนเราเนี่ยเพราะว่าผลิตภัณฑ์อุ้มรักนะคะโหยหวนนะคะวันนั้นพ่อ โอ้ย คือสอนคือแต่ไม่อุ้มมาแล้ว อ่าหลายๆเด้อสีล้อกันประตู เนี่ยมันจบไปกั้นประตูได้เขาเขาไปกั้นยากดอกเขาเสียอย่างกันก็ปล่อยเขาเฮ็ดลวดพอเจ้าเศร้าไม่ไปหาแต่งข่อยคน แล้วแต่มันสิเอากันสิเลิกกันสิเฮ็ดอะไรกันก็สร้างมันมันมีลูกไม่อุ้มกับพากันเอามาเอาอุ้มไปซอยกันเท่านั้นจบ
ว้ายเว้าไปทั่ว
แล้วมันปากันพวกเจ้าก็เลี้ยงเอา สมมติว่ามันออกมาแล้วมันเลี้ยงได้คือลูกหมานะฮะคือลูกหมาใครเด้อปลอกปอกเป็ด
ว้ายกูหนีไปบวชที่เรียนแล้ว
พวกเจ้าก็เอาไปเลี้ยงผู้ละคนสองคนผิดกันดูมันก็เสียลูกดูแบบเนี้ย
แต่ก็สิเห็นกู
แล้ววันนี้ก็ บรูเลี้ยงมันผิดกันอีกวันนี้
บาดนี้ละบาดเรียนกูเป็นเจ้าอาวาสอะ
ข่อยน้ำเอาหลานไปเจ้าเลี้ยงอยู่วัดผุละดานเลื่อน
ว้า เจ้าเลี้ยงเอาด้วย
เดินวัดผุละกวาดวัดเลี้ยงหลานอยู่หั่นแหละ เลี้ยงออนไลน์แล้ว โอ้ ข่อยบ่สู้น้ำ
ก็นั่นก็สิไปเฮ็ด
เจ้าเตรียมตัว
เออก็สิไปเฮ็ดคอกหมูยามกลางเว็นก็สิเอา
ข่อยถอทำธุรกิจซะ ข่อยขอเฮ็ดขายของขายหยังข่อย ข่อยสิเลี้ยงด้วยเงินดอกเอาไปเลี้ยงกันนะ
บ่ เจ้า
ลืมพูดมีเหตุผลมีเหตุผลค่ะมีเหตุผล
เว้าบ่ได้เด้เฮ็ดขมมันต้องนั่นมันต้องมีปลาอยู่ค่ะ
ผิดกันไม่ได้ลูกตั้งที่ฟุตบอลนั่นแหละท่านั่นแหละนก ผิดกันเขาอีงอกันวิธีแบบพญายตุ่มกับได้ตั้งที่ฟุตบอลนะครับ
เขาก็เฮ็ดดูเลยเนาะ
เฮามันเบิดอันบุญไข่บุญเสื้อแล้วเฮาเนี่ย
หืมข้อยตั้งอันนั้นซื่อ
ไข่ฟอแล้ว
ข้อยตั้งอันนั้นซื่อข้อยตั้งเปิดระบบลม
พ่อตุ้มออกแรงแม่ออกเงินเลี้ยงเออคืออยู่พ่อตุ้มเลี้ยงคือ